หลุมสิบพาสามครับ สวัสดีครับไปรายการครับ
เลดี้
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่หลุมสิบ ทำไมต้องให้ผมเริ่มที่หลุมสิบก่อนครับวันนี้
เอ่อเดี๋ยวเราจะได้ดูความงามด้านนี้ไปก่อนนะครับ เรื่องบ่อเหมืองนะครับจะได้เห็นบ่อเหมืองชัดๆครับ
ครับ นี่คือ ซิกเนเจอร์โฮล ของที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระยะนี้ ถ้ามายืนบนแท่น tee off นะครับ เราจะเห็นบ่อเหมืองทั้งหมดนะครับแฟนรายการครับ แล้วก็หลุมนี้ก็จะเป็นพาสามซึ่งต้องตี ต้องเตรียมลูกไว้สักสองลูก ถ้าไม่ได้ก็ drop นะครับโอเคครับ เป็นวิดีโอ นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ไปก่อน
ค่ะ
ทะลุไปครับ
ทะลุ ไป
ตาม
ไป drop อ่าเสร็จปุ๊บหนูก็กดนะจุอ่าวันนี้ก็ น้องโจ้เป็นแคดดี้นะครับ แล้วก็ท่านรองท่านรองก็มารีวิวด้วย ให้ท่านรองนั่งผมก็ยืนเกาะข้างหลังได้ถ่ายวิวนะครับ ก็หลังจากตีพา สามหลุมสิบแล้วนะครับ เราก็จะเห็น วิวบ่อเหมืองเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็ค่อยๆลง สวัสดีครับ นี่แต่เดินลากก็ได้นะฮะอย่างเงี้ย เดินนะครับ ตีจากที่สูงลงมา เข้าใจว่าทะลุไปแล้วเมื่อกี้ของผม นี่ครับ สวยงามไปรายการ มาดู drop zone ตรงนี้ drop zone เขาขายของออนไลน์กับผมอยู่ อ้าว
อื
ขวางนี้สักห้าวินะคะ
ม ค่ะ
ปึ๊บ ขวางนี้เสร็จปั๊บนะนะอย่างนี้แคบนะ
ค่ะ
นี่เรามาอยู่บนกรีนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ จะมองขึ้นไป ที่คลับเฮาส์โอ้โหกรีนดีมาก เนี่ยครับกรีนดีมาก กรีนดีมากและด้านข้างก็มีบ่อทราย ตกน้ำ ให้ของพี่เลยอ่ะเมื่อกี้ ลูกแรกมาอยู่ตรงนี้ครับ ลูกสองเมื่อกี้คิดว่าตกน้ำ อย่างนี้ดี ปึ๊บแล้วหนูก็ ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
อ่า อ่ะหลุมนี้ได้ ได้โบกี้นะครับ ลูกที่ตกน้ำไป ไม่นับแล้วกัน เอาลูกนี้แทนนะครับ ได้ โบกี้นะครับ ถือว่าเป็นพาสามที่ สวยมากนะครับ ของ สนาม กอล์ฟแม่เมาะ ซึ่งเป็น ซิกเนเจอร์โฮล ของที่นี่ โอเคครับ ก็จบหลุมพาสาม หลุมสิบนะครับ ซึ่งเป็น ซิกเนเจอร์โฮล ของสนามกอล์ฟแม่เมาะครับ เป็น ผมคิดว่านี่คือเป็นที่สุดของเอเชียนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น สนามกอล์ฟเดียวในโลกก็ได้ที่ ที่เราเห็นบ่อเหมืองใหญ่ขนาดนี้ในประเทศ ในประเทศซึ่งอยู่ในประเทศไทยของเราที่ลำปางนี่เองครับ ขอบคุณครับ
นี่เหรอ